Phylum Chordata.
สัตว์ไฟลัมคอร์ดาตาเรียกว่าพวกคอร์เดต สัตว์ในไฟลัมนี้ถือว่ามีความสำคัญที่สุด และมีวิวัฒนาการสูงสุด มีการปรับตัวทั้งโครงสร้างภายนอก โครงสร้างทางกายวิภาค สรีรวิทยา พฤติกรรมมากกว่าสัตว์กลุ่มอื่นๆ ลักษณะสำคัญของสัตว์ในกลุ่มคอร์เดต หนึ่ง มีโนโตคอร์ด มีลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอกยาว ตลอดความยาวลำตัว อยู่ระหว่างท่อประสาทกลางและท่อทางเดินอาหาร สอง มีท่อประสาทกลวงอยู่ที่ด้านหลัง มีลักษณะเป็นท่อกลวงยาวอยู่ทางด้านหลังขนานกับโนโตคอร์ด แล้วจะเจริญไปเป็นระบบประสาทส่วนกลาง สาม มีช่องเหงือก โดยพวกที่อาศัยอยู่ในน้ำจะพบช่องเหงือกตลอดชีวิต ในขณะที่พวกที่อาศัยอยู่บนบกจะพบช่องเหงือกเฉพาะในระยะตัวอ่อนเท่านั้น สี่ มีหางหรือกล้ามเนื้อ สัตว์ในไฟลัมคอร์ดาตาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและสัตว์มีกระดูกสันหลัง แตกต่างกันที่โครงร่างแข็งค้ำจุนภายในร่างกาย สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หนึ่ง ซับไฟลัมยูโรคอร์ดาตา เช่น เพรียงหัวหอม สอง ซับไฟลัมเซฟาโลคอร์ดาตา เช่น แอมฟิออกซัส เพรียงหัวหอมและแอมฟิออกซัสเป็นสัตว์ที่ยังไม่มีโครงสร้างค้ำจุนภายในร่างกาย เพรียงหัวหอมมีโนโตคอร์ดในระยะตัวอ่อน แต่แอมฟิออกซัสจะมีโนโตคอร์ดตลอดชีวิต สัตว์มีกระดูกสันหลัง ซับไฟลัมเวอร์ทิบราตา แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ สัตว์มีกระดูกสันหลังที่ไม่มีขากรรไกร และสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีขากรรไกร สัตว์มีกระดูกสันหลังที่ไม่มีขากรรไกร ปลาไม่มีขากรรไกร มีลักษณะคล้ายกับปลาไหล ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณหน้าดินในทะเล และดำรงชีวิตเป็นผู้บริโภคซากสัตว์ ได้แก่แฮกฟิช สอง สัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีขากรรไกร เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการของขากรรไกรขึ้นมา เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น หก คลาส ดังนี้ หนึ่ง คลาสคอนดิกไทอิก สอง คลาสออสติอิกไทอิก สาม คลาสแอมฟิเบีย สี่ คลาสเรปทิเลีย ห้า คลาสเอเวส หก คลาสแมมมาเลีย หนึ่ง คลาสคอนดริอิกไทอิส เป็นกลุ่มของปลากระดูกอ่อนที่มีครีบเดี่ยวและครีบคู่ มีช่องเหงือกเห็นได้ชัด มีการสืบพันธุ์แบบปฏิสนธิภายใน บางชนิดออกลูกเป็นไข่ บางชนิดออกลูกเป็นตัว เช่น ฉลาม ปลากระเบน สอง คลาสออติกไทอิส เป็นกลุ่มของปลากระดูกแข็งที่มีครีบคู่หรือครีบเดี่ยว มีแผ่นแข็งปิดเหงือก มีโครงร่างภายในเป็นกระดูกแข็งที่เป็นสารประเภทแคลเซียมฟอสเฟต ส่วนมากการสืบพันธุ์และปฏิสนธิภายนอก ปลากระดูกแข็งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ปลามีก้านครีบ เช่น ปลาทอง ปลาการ์ตูน สอง ปลาครีบเนื้อ เช่น ปลาปอด สาม คลาสแอมฟิเบีย สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเป็นกลุ่มแรกที่เริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาดำรงชีวิตอยู่บนบก แต่ต้องอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่อป้องกันการสูญเสียความชื้น และใช้แหล่งน้ำในการผสมพันธุ์ ได้แก่ กบ เขียดงู และซาลาแมนเดอร์ สี่ คลาสเรปทิเลีย เป็นกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการมาอยู่บนบกอย่างสมบูรณ์ มีการพัฒนาปอดให้สมบูรณ์เพื่อใช้ในการหายใจ ผิวหนังปกคลุมด้วยเกล็ดที่เป็นเคอราตินเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำ เช่น เต่า กิ้งก่า ห้า คลาสเอเวส เป็นกลุ่มของสัตว์ปีกหรือนก มีกระดูกที่เป็นรูพรุนทำให้น้ำหนักเบา เช่น เหยี่ยว นกเค้าแมว หก คลาสแมมมาเลีย เป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สามารถแบ่งออกได้สองซับคลาส หนึ่ง ซับคลาสโพรเทเรีย เป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ คือตุ่นปากเป็ดและตัวกินมดมีหนาม สอง ซับคลาสเทเรีย สมาชิกทั้งหมดออกลูกเป็นตัว แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มเมตาเทเรีย สัตว์มีถุงหน้าท้อง เช่น จิงโจ้ สอง กลุ่มยูเทเรีย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีรก ตัวอ่อนจะเจริญเติบโตในมดลูก เช่น ลิง โลมา คน